สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นรายงานพิเศษประจำวันลอยกระทงนะคะวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2553 นะคะวันนี้วันลอยกระทงขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ค่ะบรรยากาศด้านนอกนะคะเป็นบรรยากาศฝนตกพรำๆค่ะก็ฝนตกกะออกไปไหนไม่ได้นะคะก็เลยต้องลอยกระทงในห้องน้ำค่ะโดยการนำฝาอิซิโกปักเทียนแล้วก็ลอยในถังซักผ้าค่ะเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานและรู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ร่วมประเพณีแล้วนะคะยังไงก็ ท่านผู้ฟังคนใดนะคะที่ยังไม่ลอยกระทงก็อย่าลืมเข้าไปลอยกระทงออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ต่างๆนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีหลายเว็บไซต์นะคะที่เปิดให้ลอยกระทงออนไลน์สามารถทั้งลอยโคมลอยพระประทีปนะคะแล้วแต่เราจะชอบนะคะยังไงก็ขอให้ทุกโศกที่คุณผู้ฟังพบเจอในปีที่ผ่านมาลอยๆไปกับสายน้ำนะคะสมมติว่าถ้ายังไม่ลอยกระทงก็เอามือไปยื่นกับสายฝนให้น้ำฝนชะล้างความชั่วความเลวออกไปจากมือของเราอะนะคะก็ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในวันลอยกระทงมากๆค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าหวัดดีค่ะ